like you, Cause you ชีฟองอละะัาคาแขนสั้นรับซัมเมอร์นะคะวันนี้วันนี้มาเป็นแบบชีฟองพิม์ลายแขนสัน้นลายดอกเขาจะเป็นลายดอกเล็กๆนะคะสีแบบสดใสหวานๆไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะคะแล้วก็แมต์ลงบน ผ้าชีฟองเท็กเจอร์เนื้อสายนะคะคือเนื้อเขาจะมีน้ำหนักทิ้งตัวสวยแล้วก็เป็นดีเทลคอกลมขอบใหญ่นะคะแนบรอบคอแต่ว่าตัวนี้คอจะไม่เล็กมาพร้อมกันตัดต่อคริมด้านหน้าที่ลำตัวนะคะตัวนี้คือแต่งคริมแบบเย็บต่อแบบชิ้นต่อชิ้นนะคะไล่ยาวมาจนสุดชายเสื้อเลยสวยมาก ส่วนซ้ายขวานะคะเขาจะใส่เป็นระบาย2ชั้นซ้อนกันแล้วก็เขาจะมีความแบบทิ้งตัวเป็นวอลลุ่มทิงๆจนสุดชายเสื้อเลยทรงแขนสั้นเหนือศอกนะคะวันนี้เป็นแบบลังถ่วงแล้วก็ความยาวเขาจะสูงเหนือสอกแบบไม่มีกระดุมนะคะขอบแขนทำมใหญ่อยู่แล้วเพราะว่าเวลาถ่วงเขาก็จะออกทรงชัดเจนน่ารักมาก คือช่วงซัมเมอร์ได้ใส่แน่นอนนะคะแล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆใส่ตลอดได้เลยใส่ออกงานก็ได้นะคะโทนสีเขาค่อนข้างน่ารักมาทั้งหมด3าสีนะคะตัวนี้จะเป็นสีเขียวเฉียวสวยมากชีฟองสีเขียวเฉดนี้มาไม่ค่อยบ่อยนะคะแล้วก็แบบเหมือนสีเขียวจะมีความเท่แต่พอเราพิมพ์ลายดอกชมพูเข้าไปตัวนี้ก็หวานเหมือนกันตัวนี้สีกรมนะคะสีกรมก็เป็นสีแบบขายดีอยู่แล้วสาหรับชีฟองเพราะว่าพิมพ์ลายมาค่อนข้างจะป๊อปสวย มี3-4นะคะไซส์ S ถึง3 XL นะคะรุ่นนี้ด้านข้างมีซิปสวมง่ายนะคะไม่ต้องกวโกย cause i'm a real